สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปดูน้องๆนักเรียนเกียวโตมินไซซ้อมเต้นค่ะทุกคนเป็นงานแบบว่าไทยเฟสจะไปเล่นโชว์นะคะ วันนี้เป็นซ้อมวันแรกค่ะ ได้กี่ท่าแล้วคะวันนี้
ศูนย์ค่ะ
สู ตอบอย่างมั่นใจนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำผัดไทยให้น้องๆทานเล่นด้วยนะคะ
มันต้องเดินแบบมีลายไปท่าใหม่ดีไหมอ่ะ ไอ้ตึ้ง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 อย่างเงี้ย หนิงซ้ายขึ้น พี่พัดขึ้นมาเพื่อนเพื่อนขอมาบิ๊กบิ๊กรู้จักบิ๊กไหมคะ
อืม มา บิ๊กเหรอได้ได้
บิ๊กบิ๊กค่ะบิ๊กบิ๊กอยู่ตรงเนี้ย
มา
เต้นเป็น อีกรอบค่ะพวง ไปซ้ายก่อนนะคะซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายเตรียมย้ายไปด้านค่ะ หนึ่ง หนึ่งสองสี่ห้าไปอีกรอบค่ะ หนึ่ง หนึ่งสอง เตรียมค่ะ เตรียมยกมือนะคะ
ในที่สุดก็ถึงวันจริงแล้วนะคะทุกคน งานไทย festival ของเกียวโตนะคะ จัดทุกปีนะคะ หนึ่ง ปีเนี่ยจะจัดอยู่ สอง วัน ก็คือจะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ช่วงประมาณเดือนตุลาคมค่ะ และนี่เป็นบรรยากาศของปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ พอดีแอบลงคลิปช้านิดนึงค่ะ มัวแต่ตัดนานเกินนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นบูธของนักเรียนเรานะคะ บูธของมินไซเนี่ยปีนี้เราจะจัดโชว์เกี่ยวกับเครื่องดนตรีของอีสานค่ะ แล้วก็มีการขายพวงมาลัยด้วย แล้วก็จะให้น้องๆเนี่ยมาเต้นเพลง มาโชว์ร้องเพลงอีสานผสมเครื่องดนตรีนะคะ แล้วก็มีร้องเพลงภาษาญี่ปุ่นด้วยนะคะ โชว์ความสามารถทางภาษาของเรานะคะ ซึ่งวันแรกเนี่ยบอกเลยว่าฝนตกค่ะ น้องๆก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ เพราะว่าแกะผ้าออกมาก็ฝนตกใส่เครื่องดนตรี เราก็ต้องเอาผ้าคลุมเก็บเอาไว้นะคะ พอฝนซาเราก็ออกมาลองเล่นเต้นกันประมาณนี้ค่ะ สรุปวันแรกขายไม่ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวพาไปดูอีกทีมหนึ่งก็คือทีมมินไซชะชะช่าที่เป็นน้องๆไปเต้นนะคะ ไปที่เป็นน้องๆกลุ่มที่ไปซ้อม แล้วก็เราก็จะไปเต้นโชว์ที่เวทีใหญ่ไปดูกันเลยค่ะ
เบื้องหลังนะคะ ทุกคน คนกินก็กินนะคะ คนแต่งตัวก็แต่ง อันนี้น้องแจ๊บนะคะ น้องแจ๊บ ตอนอยู่บ้านชื่อสมชายพอมาอยู่นี่ชื่อน้องชื่อแจ๊บสมหญิงสมหญิง
วันนี้ วันนี้เป็นดาวนินปะ
อันนี้ก็สวย
ไม่ใช่ครับ ผมชื่อดารุณี
ดารุณีอีดารุณี
ดารุณีมาแล้ว
อันนี้อันนี้ศิษย์เก่านะคะเอ่อเขาเรียกรุ่นพี่เซมไปที่เคยเต้นมาก่อนนะคะ
ได้ไหมแม่
อันนี้สาวโอซาก้ามามาเยี่ยม ไอ้น้องฟิล์ม
อุ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เต้ย
รำคาญไหมต้องต้องปัด
โอเค
ทุกคนเหมือนนักข่าว
เฮ้ยฟอร์มทีมกันหน่อยไหม พร้อมไหม
พร้อม
ให้รวมมือหน่อยค่ะรวมมือหน่อย อีกสองหน่อยให้รวมมือหน่อยค่ะ ขอคำอวยพรหน่อยค่ะ
หนึ่งสองสาม
ว้าย อะไรนะ อะไรนะ
สวย
ใจ ใจหายหมดเลย
そうなんですよ。もうね、あの皆さんもね、見た瞬間に、あ、この人絶対に盛り上げれるわってお分かると思います。 <laughs> そんな方が出てくれますので。
สวัสดีค่ะ
ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บ เอ้า皆さん ชา เฮ้ พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยที่มานั่งทำตา น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวย ยังตึงยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอามวย ยิ้มก็หวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โทษใครจะเชื่อแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋วแจ๋วเสียจนหน้าจี อีแม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน
เต้นแรงๆอีก
สามสิบ โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ สามสิบดูสิยังสวย ชา เฮ้ เอ้ยปั๊บปั๊บปั๊บ
さあ、最後まで楽しんでいくのが大漁でございます。その場で踊っていただいて大丈夫でございます。皆様、体を一緒に動かしてまいりましょう。
ปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ย ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ
ちなみにこの曲はですね、さんじゅう、よんじゅう、ごじゅうになってもいまだに皆さん魅力的ですよという曲なんですよ、皆様。ねえ、ぜひ皆様
ชมใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว
元気でございます。
สามสิบยังแจ้ว แจ้วเสียจนนาที แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสาม เฮ้โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ สามสิบดูสิยังสวยยี่สิบดีสิยังสวยสามสิบดูสิยังสวยห้าสิบห้าสิบมีไหมครับสวยหกสิบดูสิยังสวย มามา
เย้
มินาอะไรกัน เชื่อ
เฮ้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  ยายแหลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมวัย ฉันจะเล่าเก่าตอนย้อนไปอายุแกได้ไว้จะพอดี พอทุ่มตรงก็แต่งองค์เรียงรายชักแถวเรียงรายไม้ไปดูของดี พอลมหนาวก็พันนายาแบบนี้ยายแหลมโสพีก็ออกมาที่แท่นรำ
ชีวิต
ชีวิต
โชว์
อย่าแลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมวัย ฉันจะเล่าเก่าตอนย้อนไปอายุแกได้ไว้จะพอดี พอทุ่มตรงก็แต่งองค์เรียงรายชักแถวเรียงรายไม้ไปดูของดี พอลมหนาวก็พันไม่แย่แบบนี้อย่าแลมโซพีก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิตอย่าแลมนานๆต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำต้องเก็บเหล่าความหลังยังจำเก็บสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี ถึงคืนก็ต้องมายืนและเลก็รายรำทำเพลงให้ได้จังหวะดีๆ ก็แยกย้ายใส่เอวก็มีสายให้พอทีได้คืนละกี่สตางค์ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห ละนา
ว่าไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
さあ、まだまだ続いてまいります。皆様一緒に踊ってまいりましょう。
มาตอมมาตอมมันเจ็บระบบระทมระไทยมันอ่อนระถอยไปทางใจเลือดที่สาวจึงขอเลือกขอ
ไปจะมาตั้งกันเลย อยู่เดี๋ยวนี้นะ มาตะวัน
ลำและเอินไอในเด้อยามเธอมีคิดฮอดไอในเด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดเมียเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอินไอในเด้อยามเธอคืนสวรรค์น้ำเขา เอินเสือไอเบาๆในเด้อยามเธอมีแห่ กระเป๋าเงินมาหน้าตากเราเราบนเงินทอง ให้บ้านมาถือเงินทองเงินกันเด้อ บ่มีอีหยังให้เราใจถึงกับสาวผู้ขับมาตอน มือแรงนี่ล่ะเขาสิเปิดฉากทำการแสดงกินกลับ คือสวรรค์ลำไหลเอินอายในเด้อยามเธอมีแห่กินโนนายในเด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นหอดแฟน ที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอินอายในเด้อยามเธอคืนสวรรค์น้ำเขา เอินสิน้องเบาๆในเด้อยามเธอมีแห่